สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรัก ด้วยเช่นกันครับผมสำหรับคลิปนี้ มาดูกันครับ วันนี้เรามาตัดรถ โม้ปูนครับรถโม้ปูนนะครับ ได้รับ ความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีแล้วนะครับผม ให้รถชายใหญ่ไปใช้ครับขวัญใจอะไหล่เก่าครับผม นี่นะครับ คันนี้จะเป็นฮีโน่โปรเฟียนะครับ ฮีโน่โปรเฟีย 12 ล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาโม่ลงนะครับ แล้วก็ เอาไปทำเทรลเลอร์ลากแมคโครกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดเสร็จหมดแล้วแหละเดี๋ยวจะเอารถตักดันลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะดันลงเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> ขวัญใจอะไหล่เก่าครับผม
ว่ามันที่กิ่งแบบ
เฮ้ย
ไปเลยเนี่ยนะ มันก็ชิมาเวียงที่นี่ ต่างไปนู่น ล่างเลยไป
เดี๋ยวจะเอาโซ่ไปผูกแล้วก็ดึงออกนะครับ ลงแล้วนะครับ
ของใหม่เอาคืนละ อันนี้ครับมันเป็น
ขวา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  <laughs> อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นล่อขึ้นล่อ <laughs> เฮ้ย <laughs> ต้องไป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  ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ไป ตรงไปตรงไปคือล่อตรงไป เก่งแล้วเด้นี่ ขวาขวา ขึ้นล่อตรงไปเลยขึ้นล่อตรงไปเลยพี่แก้ว หักซ้ายเลย ซ้ายซ้าย หมดเลยหมดเลยหักซ้ายหมดเลย ไปขึ้นล่อตรงไป ซ้ายอีกซ้ายอีกพี่แก้วซ้ายซ้าย หักซ้ายเลยซ้ายเลย จะได้เดินหน้าไปนี่
ปล่อยจิบ ไก่มอนปล่อยจิบเลย
<laughs> ว้า ว้า เฟืองท้ายเฟืองท้าย10น็อตนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ครบนะครับอุปกรณ์ครบ เครื่องเกียร์ครบนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปประจำการทีมงานชายใหญ่นะครับ ขวัญใจอะไหล่เก่าครับผม รถใหม่ๆทำให้ลูกค้าครับ ตัวเองใช้รถเก่าๆเนี่ยนะครับ น่าจะพอดีนะครับนี่ ตามระดับสายตานะครับ6เมตรประมาณ6เมตร10 6เมตร20นะครับหรือ6เมตรก็เส้นหนึ่งครับเหล็กเส้นหนึ่งพอดีครับ ขึ้นได้พอดีครับ200แล้วก็ต่อท้ายลาดลงไปครับไม่ยาวมากนะครับคันนี้นะครับ พอดีนะครับ ผมอาจจะไปเลื่อนล้อหน้าให้ขยับมาหน้าอีกนะครับให้มันเป็นแบบ หน้าสั้นนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เราไปดูหัวก่อน คันนี้ เดี๋ยวจะเป็น700ให้ดูครับ ขวัญใจอะไหล่เก่าครับทุนน้อยครับผม แต่คัสซีถือว่าใช้ได้นะครับคัสซีใช้ได้ ยางก็ยังใช้ได้นะครับ ยางยังใช้ได้นะครับยังสวยอยู่นะครับ คัสซีก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวผมไปยิงทรายอีกนิดนึงนะครับ แจ่มเลยครับ เครื่อง K13D นะครับผมจะยกลงนะครับมีใครสนใจนะครับบอกได้นะครับ K13D นะครับ เครื่องเกียร์ครับ หัวนะครับหัวยกลงนะครับ ถูกๆครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรชายใหญ่ก็0849295537นะครับ0849295537นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ช่างกลับบ้านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีความสุขท่านสวัสดีครับ